สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ ตีห้าสามสิบเอ็ดนาที ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมด ข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ คนเสื้อแดงทั่วประเทศระดมพลขึ้นรถบัสรถตู้มุ่งสู่สนามบินดอนเมืองต้อนรับอดีตนายกทักษิณคาดรวมตัวนับหมื่นคนบางส่วนปักหลักค้างรอบสนามบินไม่หวั่นฝนตกพร้อมรอมวลชนสมทบเช้านี้ ขณะที่ผู้ช่วยผบตรตรวจความพร้อมศาลฎีกาเรือนจำสนามบินจัดกำลังดูแลความปลอดภัยมั่นใจไร้เหตุรุนแรงส่วนราชทัณฑ์พร้อมยึดระเบียบผู้ต้องขังใหม่เตรียมการคัดกรองเจ้าหน้าที่สื่อห้ามบุคคลไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ ชูวิทย์แฉครั้งสุดท้ายตอกฝาโลงปมซื้อที่ดินคอร์รัปชันผู้ถือหุ้นซัดเศรษฐาไม่เหมาะเป็นนายกเพราะมีนอมินีทั้งในและต่างประเทศก่อนถามหาเงินทอนหกร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาทไหลออกไปนอกประเทศไหนพร้อมรับผิดชอบเรื่องที่แฉระบุจบภารกิจแฉเพื่อชาติแล้วถึงเวลากราบลาปิดม่านแล้วจากนี้ขอสสสวช่วยพิจารณาคุณสมบัติทางนายกให้ดี
วันนี้ผมจึงขอล่ำขอลาพวกคุณ เพราะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ใดๆที่เกิดขึ้น ในการต่อสู้ ทางกฎหมายผมก็ยังต่อสู้ต่อไปวันนี้ได้เวลาแล้วล่ะ เพียงพอแล้ว ไม่วันนี้ก็วันหน้าไม่วันไหนก็ต้องถึงเวลาสักวันหนึ่งผมก็ปรารถนาให้กับสังคมไทยประชาชนคนไทย ทุกๆคน ว่าคุณต้องเข้าใจ การเป็นไปของการเมืองเป็นไปของโลกก็ขอให้ทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จ มีสุขภาพสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงส่วนผมนั้นขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ
ส่วนทางด้านแสนสิริชี้แจงปมที่ดินสุขุมวิท สิบสอง ระบุไม่เคยรู้จักหรือทำธุรกรรมกับบริษัท Cloud City Limited ยืนยันไม่เคยโอนเงินไปต่างประเทศขณะที่บิ๊กโจ๊กส่งทีมตรวจสอบแล้วกรณีซื้อขายที่ดินแสนสิริใครเอี่ยวใครนอมินีคาดหนึ่งสัปดาห์กระจ่างส่วนกรณีแคนดิเดตผบตรให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สุดหวาดเสียววินาทีสายไฟฟ้าแรงสูง สามหมื่นสามพัน โวลต์ช็อตจนขาดเสียงระเบิดดังสนั่นก่อนมีประกายไฟร่วงหล่นถูกคุณยายเคราะห์ร้ายไฟลุกไหม้บริเวณขาและเสื้อผ้าชาวบ้านต้องช่วยกันดับก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล ด้านผู้การไฟฟ้าเผยเกิดจากนกเอี้ยงทำให้ไฟดับสองชั่วโมงเบื้องต้นได้เข้าไปเยี่ยมและพูดคุยกับญาติผู้บาดเจ็บแล้ว เปิดนาทีวงจรปิดสุดช็อกหลังสาวเจ้าของรถเก๋งเจอปิกอัพพุ่งชนเข้าอย่างจังเหตุลูกซนกระชากพวงมาลัยจนแม่ตกใจกดคันเร่งชนร้านก๋วยเตี๋ยวทำรถพังสองคัน
นะ ตอนหนึ่งก็ได้
ด้านผู้ก่อเหตุรับผิดเพราะลูกมุดเข้าไปที่พวงมาลัยก่อนใช้มือกระชากหักไปทางด้านซ้ายจึงเผลอเหยียบคันเร่งรีบหักพวงมาลัยกลับมาฝั่งขวาทำให้รถเสียหลักพุ่งชนรถที่จอดอยู่ริมถนนโชคดีไร้คนดับขณะที่นายจ้างคู่กรณีรับผิดชอบให้ทั้งหมด ระทึกนักศึกษาราชภัฏภูเก็ต สิบหก คนติดอยู่ภายในลิฟต์นานกว่าชั่วโมงครึ่งเจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจใช้เครื่องตัดถ่างก่อนนำส่งโรงพยาบาลผู้ว่ารุดลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุขณะที่นักศึกษารายหนึ่งเผยบางครั้งไม่มีคนลิฟต์ก็ขึ้นลงเองได้ ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนลิฟต์กระตุกก่อนจะหยุดนิ่งและใช้โทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือชี้หากติดนานกว่านี้อีกนิดคงขาดอากาศหายใจ ก้องห้วยไร่ไม่โอเคกับสิ่งนี้ หลังมีแฟนคลับทักข้อความส่วนตัวไปขอความช่วยเหลือให้ช่วยเรื่องหนี้นอกระบบ จนเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ ข้อความประกาศชัดเจน บอกว่าเป็นห่วงจริงๆ แฟนเพลงทักมามากที่สุด คือขอความช่วยเหลือหนี้นอกระบบ จากการเล่นเว็บพนันออนไลน์ หยุดเถอะครับ ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เลิกเล่นการพนันก่อนที่จะไม่เหลือแม้แต่ลมหายใจของตัวเอง
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะ การเมืองวันนี้เราจับตาหลายเรื่องค่ะ ทั้งเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสามนะคะและการเดินทางกลับมาประเทศไทยของคุณทักษิณชินวัตรเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหลังจากที่หลบหนีคดีไปนานถึง
ครับ
สิบห้า ปี โดยตามกำหนดการของคุณทักษิณที่จะเดินทางจากสิงคโปร์มาถึงไทยช่วง เก้าโมงเช้าวันนี้ จะเดินทางมาด้วยเครื่องบินส่วนตัว ลงจอดที่อาคารจอด เอ็ม เจ็ด ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ และเมื่อมาถึงก็จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปรับหมายขังจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองทันทีค่ะ ในขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยก็มีการจัดกิจกรรมอวยพรวันเกิดอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีให้กับคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ ซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยบอกว่าการที่คุณพ่อกลับมาถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุด และเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยส่งใจไปต้อนรับคุณทักษิณแน่นอน ขอให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ในสภาอย่างเต็มที่ค่ะ
เพราะวันพรุ่งนี้เนี่ย มันช่างเป็นวันที่ จะเป็นของขวัญ ที่ดีที่สุด ค่ะ เอ่อพรุ่งนี้นะคะที่ทุกคน ไหนมีใครอยากจะไปรอรับท่านบ้างไหมคะ อ๋อ <laughs> คนที่ไปรอค่ะต้องขอโทษไว้ตรงนี้เลยว่าอาจจะไม่ได้พูดคุยนะคะแล้วก็ไม่ได้เจอเป็นการส่วนตัวเพราะว่าพอคุณพ่อลงเครื่องเนี่ย เอ่อต้องมี กำหนดการทางทางยุติธรรมต่อนะคะทางกระบวนการยุติธรรมต่ออิงรู้ว่าทุกคนเป็นห่วงรู้ว่าทุกคนส่งกำลังใจให้อิงและครอบครัวอย่างมากนะคะก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆสัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนกังวลใจนะคะว่าคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณมากๆที่อดทน ร่วมกันมาถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ขอให้เราเนี่ย เดินหน้าต่อมีกำลังใจเต็มร้อยเต็มเปี่ยมนะคะ สู้ด้วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ไปข้างหน้าพร้อมๆกันค่ะขอบพระคุณทุกคนจากใจค่ะ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องใหญ่วันนี้ก็คือจะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ทางพรรคเพื่อไทยนำโดยคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคและคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคนำพรรคการเมืองรวม สิบเอ็ด พรรคจำนวน สามร้อยสิบสี่ เสียงแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลนะครับประกอบด้วยเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงนะครับภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด พลังประชารัฐ สี่สิบ เสียงรวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียง พรรคชาติไทยพัฒนา สิบ เสียง ประชาชาติ เก้า เสียงครับ พรรคเพื่อไทยรวมพลัง สอง เสียง พรรคชาติพัฒนากล้า สอง เสียง เสรีรวมไทย หนึ่ง เสียง พลังสังคมใหม่ หนึ่ง เสียง และพรรคท้องที่ไทย หนึ่ง เสียงนะครับ คุณหมอชลน่านอ่านแถลงการย้ำจุดยืนของพรรคร่วมรัฐบาล จะไม่มีการแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่มีพรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล และมีมติเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยต่อรัฐสภา เพื่อให้เห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี ท่อนหนึ่งเนี่ยบอกว่าการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ อยู่บนฐานความรับผิดชอบต่อประชาชน ในสถานการณ์ที่ปัญหาทุกด้าน ส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องรุนแรง แม้พรรคเพื่อไทยจะเผชิญกับวาทกรรม หรือคำกล่าวหาที่รุนแรงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เรารับรู้ความขัดแย้งดังกล่าวด้วยใจที่เป็นธรรม และตั้งใจมุ่งสู่เป้าหมายที่จะก้าวข้ามความขัดแย้ง ดังนั้นเป้าหมายหลักในวาระนี้ คือการเข้าร่วมรับผิดชอบในวาระประเทศและวาระของประชาชน และพรรคร่วมรัฐบาลจะใช้โอกาสนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความรักสามัคคีปรองดองของคนในชาติ และจะร่วมกันสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศชาติและประชาชนต่อไป
และพรรคการเมืองรวม สิบเอ็ด พรรค จำนวน สามร้อยสิบสี่ เสียง ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาล ทั้งนี้ ได้มีมติร่วมกันเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคเพื่อไทยต่อรัฐสภา เพื่อให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ อยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบต่อประชาชนในสถานการณ์ที่ปัญหาทุกด้านส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องรุนแรง แม้พรรคเพื่อไทยจะเผชิญกับวาทกรรมหรือคำกล่าวหาที่รุนแรงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เรารับรู้ความขัดแย้งดังกล่าว ด้วยใจที่เป็นธรรม และตั้งใจมุ่งสู่เป้าหมาย ที่จะก้าวข้ามความขัดแย้ง ดังนั้น เป้าหมายหลักในวาระนี้คือการเข้ามาร่วมรับผิดชอบในวาระประเทศและวาระของประชาชน
อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในการแถลงเมื่อวานนี้ครับก็คือการประกาศด้วยว่าแต่ละพรรคร่วมรัฐบาลจะมีโควต้ารัฐมนตรีกี่ตำแหน่งนะครับสรุปง่ายๆประมาณนี้ครับพรรคเพื่อไทยจะได้เก้าอี้รัฐมนตรี แปด กระทรวงนะครับรัฐมนตรีช่วยและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรวม เก้า ตำแหน่งทั้งหมดเป็น สิบเจ็ด ตำแหน่งนะครับภูมิใจไทยครับจะได้รัฐมนตรีว่าการ สี่ กระทรวงรัฐมนตรีช่วย สี่ ตำแหน่งครับพลังประชารัฐในรัฐมนตรีว่าการ สอง กระทรวงรัฐมนตรีช่วย สอง ตำแหน่งรวมไทยสร้างชาติรัฐมนตรีว่าการ สอง กระทรวงครับรัฐมนตรีช่วย สอง ตำแหน่งพรรคชาติไทยพัฒนาจะได้รัฐมนตรีว่าการ หนึ่ง กระทรวง พรรคประชาชาติครับได้รัฐมนตรีว่าการหนึ่งกระทรวงครับส่วนพรรคไหนจะได้กระทรวงอะไรบ้างอันนี้เดี๋ยวต้องรอการกำหนดไว้ก่อนนะฮะอันนี้แค่กำหนดสัดส่วนไว้แต่ว่าเรื่องว่าใครจะอยู่กระทรวงไหนเดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งรอทุกอย่างชัดเจนก่อนครับฟังเสียงนะครับ
จากที่เราได้แถลงการไปเนี่ยเราได้กำหนดสัดส่วนของแต่ละพรรคการเมืองไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงจำนวนโควต้ารัฐมนตรีนะครับ ส่วนรายละเอียดของตัว รัฐมนตรีซึ่งพรรคการเมืองแต่ละพรรคจะต้องไปดำเนินการเนี่ยนะครับ ในส่วนนั้นเนี่ยเราก็ได้พูดคุยกันเป็นเป็นที่ตกลง เป็นที่ยอมรับซึ่งกันและกันนะครับแต่ไม่สามารถที่จะมานำเสนอตรงนี้ได้เพราะต้องผ่านกระบวนการการนำนำรายชื่อนะครับขึ้นไปตรวจสอบคุณสมบัติและก็นำทุนขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงพระมาโปรดเกล้านะครับ
พลเอกประวิตรครับยังไม่มีการลาออกครับหมายความว่าตอนนี้ยังทำอยู่ครับ มีกระแสสังคมครับ มองว่า
เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐนะครับเดี๋ยวทางพลังประชารัฐเขาก็จะ ตอบคำถามในประเด็นนี้เองครับ
แผนที่จะเปลี่ยนตัวแคนดิเดตหรือเปล่าครับหากคุณเศรษฐาไม่ผ่านในการ
ไม่มีแผนครับเรามั่นใจว่าผ่านครับ
โดยหลังที่นายแพทย์ชลน่านได้แจ้งต่อที่ประชุมถึงการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เสนอชื่อของคุณเศรษฐาทวีสินให้เป็นที่ถูกเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะจากนั้นเนี่ยคุณเศรษฐาก็ได้เปิดใจต่อที่ประชุมค่ะว่าภูมิใจอย่างยิ่งตลอดเวลาที่ก้าวสู่เวทีการเมืองอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็บอกว่าวันนี้ผลการเลือกตั้งชัดเจนว่าไม่เป็นไปตามที่คาดหวังสิ่งที่พูดไประหว่างการเลือกตั้งชัดเจนว่าคำพูดเป็นนายแต่ก็ย้ำนะคะว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลืมวาทกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องสองลุงมีลุงไม่มีเรารวมถึงวาทกรรมในโซเชียลที่เกิดการด้อยค่าเพื่อไทยเพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
คุณแพทองธารได้พูดไปเมื่อวานนี้ หลายเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้อง กลืนเลือด เรื่องที่เราต้อง พาพรรคเพื่อไทยเดินไปข้างหน้า มันไม่เป็นการโกหกพี่น้องประชาชน แต่ผม เรียนตรงๆว่าเป็นการที่เราต้องยอมรับความจริง เก้าปีที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลที่เราเป็นฝ่ายค้าน ที่เราไม่ได้ถืออำนาจรัฐในมือ เป็นที่ประจักษ์ดีว่าพี่น้องประชาชน มาตรฐานชีวิตความเป็นอยู่ได้ตกต่ำลงไป วันนี้เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องลืมวาทกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสองลุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีลุงไม่มีเราหรืออะไรก็ตามที วันนี้คณิตศาสตร์พื้นฐานเป็นตัวบ่งบอก ชัดเจนครับ ว่าเราต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เรื่องการใช้วาทกรรมเรื่องการใช้ สังคมโซเชียล ในการด้อยค่าพรรคเพื่อไทย ในส่วนตัวผมเองก็เจ็บ เจ็บพอกับพวกท่านทุกคน แต่เราอยู่ในสังคมของความเป็นจริง ยังมีคนอีก เกษตรกรอีก นับสิบล้านคน ซึ่งคอยการจัดตั้งรัฐบาล คอยนโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทย สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มี รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
ซึ่งช่วงท้ายเนี่ยคุณเศรษฐาก็บอกนะคะว่าจะแก้ไขปัญหาด้วยความตั้งใจจริงไม่ลืมความเหน็ดเหนื่อยและไม่ลืมพรรคพวกเพื่อนฝูงค่ะ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับความมอบหมาย จากสมาชิกในที่นี้ทุกท่าน จะพยายามเต็มที่สุดความสามารถที่จะนำรัฐบาลของประชาชน ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย แก้ไขปัญหาทุกๆปัญหา ด้วยความตั้งใจจริง ไม่ลืมความเหน็ดเหนื่อย ไม่ลืมพรรคพวกเพื่อนฝูงเรา หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคุณณัฐวุฒิ ไม่ว่าจะเป็นคุณกุ้งทัศนี ไม่ว่าจะเป็นคุณปกป้อง ที่จำใจต้องเดินออกจากพรรคไป ด้วยอุดมการณ์อันแรงกล้า ด้วยความปรารถนาดี กับพรรคเพื่อไทย ไม่มีการ ทรยศต่อมิตรภาพที่เรามีอยู่ ไม่มีการขว้างหินกลับมาใส่บ้านที่เขาเคยอยู่ แต่เป็นความจำเป็น ของพวกเขาเหล่านั้นที่เขามีจุดยืน เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่หวังว่าถ้าได้รับการเห็นชอบจากสภาผู้แทน จะนำพาประเทศเดินไปข้างหน้าให้ได้ จะทำให้เขาทั้งสามคน มีความภาคภูมิใจ ในการอยู่พรรคเพื่อไทยครับขอบคุณครับ
ส่วนท่าทีของสวนะครับหนึ่งคนที่ออกมาพูดชัดเจนมากๆก่อนหน้านี้ก็คือสวกิติศักดิ์รัตนวราหะนะครับล่าสุดผู้สื่อข่าวได้สอบถามนะครับสวกิติศักดิ์ก็บอกว่าสัญญาล่าสุดเนี่ยน่าจะชัดเจนว่ามีสวที่จะโหวตสนับสนุนคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกเกินหนึ่งร้อยเสียงนะครับก็ยอมรับบอกว่าตัวเองรู้สึกหน้าแตกเหมือนกันที่ก่อนหน้านี้มั่นใจว่าคุณเศรษฐาจะไม่ผ่านส่วนที่ประกาศว่าตนเองจะไม่โหวตให้คุณเศรษฐานั้นก็ยังยืนยันหลักการเดิมครับ
ก็หน้าแตกไปกิติศักดิ์หน้าแตกไปนะครับ อ่าเพราะว่าไปเช็คพี่ๆสวกันแล้วก็สรุปกันว่า
อืม คือเป็นร้อยเสียงเลยเหรอ
<laughs> น่าจะนะ
อืมครับสส่วนตัว
ไม่โหวตครับไม่โหวตถ้ายืนยันถ้าแต่จะว่าพี่ๆเขาจะโหวตนะแต่ว่ากิติศักดิ์ไม่ยืนยันว่า
ครับ
ด้วยเหตุผลส่วนตัวนะ
ครับ
ไม่โหวตครับ
โอ
อีกคนก็คือสวประภาสีนะครับบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยตนเลือกคุณพิธาเพราะว่าได้เสียงข้างมากแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเพื่อไทยก็รวมเสียงได้ข้างมากเช่นกันตนตั้งใจว่าจะเห็นชอบให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ได้รับโทรศัพท์จากประชาชนจากหลายช่องทางนะครับบอกว่าไม่ให้เห็นชอบเพราะว่าสงสารพรรคก้าวไกลนะครับพรรคแห่งความหวังของเขาที่ถูกทอดทิ้งก็เลยบอกว่าตอนนี้เครียดมาหลายวันระหว่างหลักการที่ยึดมั่นเสมอมากับความรู้สึกท้อแท้เจ็บปวดของประชาชนตนจะยืนอยู่บนหลักการหรือว่าเลือกร่วมเจ็บปวดไปกับเขาด้วยจึงตั้งคำถามว่าควรจะเลือกไม่เห็นชอบตามความต้องการของประชาชนหรือเห็นชอบตามหลักการที่เขารวมเสียงข้างมากครับ
ส่วนท่าทีของพรรคก้าวไกลค่ะผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยที่ประชุมได้ข้อสรุปชัดเจนแล้วนะคะว่าจะโหวตไม่เห็นชอบให้กับแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยค่ะโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้เหตุผลนะคะว่าเพื่อเป็นการแสดงจุดยืนไม่เอารัฐบาลผสมข้ามขั้วค่ะ
พรรคก้าวไกลจะลงมติ ไม่เห็นชอบต่อรายชื่อแคนดิเดตนายกของรัฐ นายกรัฐมนตรี จากพรรคเพื่อไทย ในวันพรุ่งนี้นะครับด้วยเหตุผลสามข้อในวันนี้เนี่ยเป็นที่ชัดเจนแล้วว่า รัฐบาลผสมข้ามขั้วที่นำโดยพรรคเพื่อไทยในวันนี้เนี่ย ได้มีการรวมเอาพรรคที่สืบทอดอำนาจจากคณะรัฐประหารได้แก่พรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐมาเข้าร่วมรัฐบาลด้วยเราถือว่าเป็นการขัดต่อเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ ที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งไปแล้วอย่างชัดเจน
ในขณะที่ที่ประชุมของพรรคประชาธิปัตย์ก็มีมติงดออกเสียงเช่นเดียวกันค่ะ
ไม่ได้รับการทาบเชิญในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ค่ะซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไปโหวตเห็นชอบให้กับคุณเศรษฐาทวีสินในนามของพรรคเพื่อไทยนะคะเพราะฉะนั้นในที่ประชุมค่ะจะมีการพูดถึงในกรณีของเอ่องดออกเสียงหรือว่าไม่เห็นชอบค่ะซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็มีการพูดคุยแล้วก็ตกลงว่าเป็นมติพรรคจากการอภิปรายของสมาชิกหลายๆท่านนะคะเกือบครบทุกท่านค่ะก็สรุปว่างดออกเสียงค่ะ
เช่นเดียวกันกับพรรคไทยสร้างไทยนะคะที่ก็มีมติจากที่ประชุมงดออกเสียงเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกครับ
สิงหาคมนี้พบละครใหม่ที่ช่องสามสืบความจริงของโรคร้าย
ผมอยากให้เรื่องนี้จบเร็วที่สุดเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะมีคนตายอีกมากเท่าไหร่
หรือว่าจะเกิดโรคระบาดจริงๆวะ
เขาเป็นฮีโร่นะแกมึงตายซะ
สืบลับหมอระบาดเมื่อรักพังเกมรักจึงเริ่มขึ้น
ลูกสาวที่แสนดีบริสุทธิ์ของคุณกำลังแอบคบชู้กับสามีฉันจนตั้งท้อง
ที่คุณคงคิดมาตลอดว่าคุณดีกว่าผม
ทุกคนด้อยกว่าต่ำต้อยกว่า
เกมรักทรยศห้ามพลาดละครใหม่เดือนสิงหาคมนี้ดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus
ตามหาฉันทำไมคะ คุณมีธุระอะไรหรือเปล่า
อยู่นี่เอง
เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้านะคะ
ถ้าคนเจ็บอยู่ตรงหน้า แล้วหมอเลือกที่จะไม่ช่วย อันนั้นคงดูแย่กว่านะ
ถ้านินจะรักใคร นินต้องดูให้ดีนะลูก อย่าพลาดเหมือนแม่เด็ดขาด
เป็นพี่ก็ต้องเสียสละให้น้องสิ แม่ไม่เคยสอนเลยไง
อย่าให้กูรู้นะว่ามึงลักกินขโมยกิน กูไม่เอามึงวิ่งแน่
ต่อให้เจ็บวันนี้ก็ยังรักเธอ รักมันคงไม่มีเสื่อมคลาย ก็เพราะรักของฉันมันไม่มี
ถ้านินยังอยู่ที่นี่ พี่จะคอยอยู่ช่วยนินนะ เวลานินยิ้มมีความสุข โลกมันสดใสแค่ไหน
ฉันจะทำให้ทุกคนยอมรับเรื่องของเราให้ได้
กรงดอกสร้อย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
House ที่จะพาทุกคนไปหาแรงบันดาลใจในการแต่งห้อง เจอกันนะคะบน สาม plus News ทั้ง YouTube และ Facebook ค่ะ
ครอบครัวบันเทิงออนไลน์
สวัสดีครับ ได้เวลาคุยกับบิ๊กจ๊ะครับ เราเจอกันตรงนี้เป็นประจำทุกบ่ายวันจันทร์และบ่ายวันศุกร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รอบโลกมีเรื่องค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนนะครับในรายการ Hashtag อย่าปล่อยผ่านนะครับ อยู่กับแคนและก็เซนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มาเจอกันนะคะกับคุยข่าวชาวบ้านค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมวันพฤหัสบดี เวลาหัวค่ำเรามาพบกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ใต้เตียงการเมืองค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Stadium สามอีกครั้งหนึ่งนะครับรายการกีฬาเราไลฟ์ใน สาม plus News
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Upswing เศรษฐกิจดีๆกับแอนชมพูนุชภัทรคจีนะคะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมแฟนเพจสามพัทนิวนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสาม plus News นะคะรายงานสดบรรยากาศเทศกาลกรุงเทพกลางแปลงค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสิริกิติ์ค่ะ
คุณรู้ใช่ไหมว่า คุณสำคัญสำหรับผมแค่ไหนผมไม่มีทางที่จะเสียคุณไป
ใครมาเหรอคะทิน
คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เจนอยากได้อะไร
ลูกสาวที่แสนดีบริสุทธิ์ของคุณ กำลังแอบคบชู้กับสามีฉันจนตั้งท้อง
ที่คุณคงคิดมาตลอดว่าคุณดีกว่าผมเก่งที่สุดดีที่สุด
ทุกคนด้อยกว่าต่ำต้อยกว่า
คุณอะไม่ได้ดีเท่าที่คุณคิดนะ
แต่ฉันก็ไม่ได้เลวอย่างที่คุณเป็นก็แล้วกัน ถ้าเขาไม่เลือก ฉันจะเป็นฝ่ายตัดสินใจเลือกให้เขาเอง
เกมรักทรยศ เร็วๆนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus
เวรกรรมของลูกฉันแน่
ๆสองคนนั้นเป็นพี่น้องกันแต่วาสนา ต่างกันลิบลับ
คนทั้งคุ้มหรือพระเรศเขาก็รู้ว่าฉันกับทาส เป็นคู่มั่นกันดอกสร้อยฟ้าที่ฉันรู้จักมันจะไม่ยอมให้ดอกไม้อื่นมาแย่งแมลงจากมันไปได้หรอก
ฉันจะไม่มีวันมีชีวิตอยู่ในกรงแบบนี้ตลอดไปแน่
ฉันไม่ชอบดอกสร้อยอินทนิลพวกนั้นละในเมื่อมีดอกที่สวยที่สุดอยู่ตรงหน้า
เวลานินยิ้มมีความสุข โลกมันสดใสแค่ไหน
พ่อจะไม่ยอมให้ลูกของพ่อแย่งผู้ชายกันอีกเด็ดขาด
เราจะฝ่าทุกอย่างไปได้จริงๆหรอคะ
กรงดอกสร้อยศุกร์เสาร์อาทิตย์ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที
สนับสนุนโดย ขนมพายสอดไส้ครีมเคลือบช็อกโกแลตตรายูโรช็อกโกพาย
เรื่องเล่ารอบโลกเรื่องแรกเราไปกันที่สหรัฐนะคะที่แคลิฟอร์เนียใต้เนี่ยเจอกับพายุโซนร้อนฮิลลารีพัดถล่มแล้วก็เกิดน้ำท่วมดินถล่มซ้ำเจอแผ่นดินไหว ห้าจุดหนึ่ง แมกนิจูดด้วยนะคะตอนนี้ผู้ว่าการรัฐประกาศภาวะฉุกเฉินครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ทางตอนใต้ของรัฐแล้วค่ะฮิลลารีนี่ถือว่าเป็นพายุโซนร้อนลูกแรกที่ซัดเข้าถล่มลอสแองเจลิสในรอบกว่า แปดสิบ ปีด้วย ขณะเดียวกันก็มีแผ่นดินไหวในพื้นที่เดียวกันตามมาขนาด ห้าจุดหนึ่ง แมกนิจูดนะคะแล้วก็มี after shock เกิดขึ้นตามมาหลายระลอกด้วยแต่ว่ายังไม่มีรายงานความเสียหายหรือว่าคนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ครับ ส่วนที่ประเทศจีนครับเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันเช่นเดียวกันนะครับรุนแรงหลังจากที่มีฝนตกหนักในช่วงสั้นๆที่มณฑลเสฉวนกระแสน้ำไหลบ่าเข้าท่วมสู่ไซต์ก่อสร้างในหุบเขาแห่งหนึ่งนะครับคนงานถูกพัดหายไปกับกระแสน้ำหกคนเจ้าหน้าที่ต้องอพยพคนงานหนีน้ำอย่างเร่งด่วนครับโดยที่ไซต์ก่อสร้างมีแรงงานราวแปดสิบห้าคนตอนเกิดเหตุก็มีคนงานหกคนที่หายไปตอนนี้ก็ยังไม่พบนะครับต้องระดมเจ้าหน้าที่กว่าห้าร้อยคนเข้าไปในพื้นที่ครับ
ส่วนที่ฝรั่งเศสและอิตาลีเจอกับคลื่นความร้อนระลอกใหม่ค่ะ ตอนนี้ราวๆครึ่งพื้นที่ของที่ฝรั่งเศสตอนใต้ในอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนที่กรุงปารีสอุณหภูมิแตะระดับ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสแล้ว รัฐบาลต้องประกาศเตือนภัยความร้อนระดับสูงสุดระดับสีแดง ส่วนอิตาลีที่กรุงโรมค่ะ ก็ร้อนจัด สามสิบแปด องศาเช่นกัน หลังต้องเจอกับอิทธิพลจากคลื่นความร้อนที่มีชื่อว่าเนโรนะคะ
มีเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับหลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์และออกมาบอกว่าความมั่นคงเริ่มต่ำลงนะครับหลังจากที่อินเดียผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ลดการส่งออกข้าวนะฮะลงอย่างมีนัยสำคัญจากปกติเนี่ยส่ง ยี่สิบสอง ล้านตันนะครับจะส่งเพียงแค่ เก้าจุดห้า ล้านตันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นผลมาจากสงครามรัสเซียยูเครนที่มีการปิดกั้นเรื่องของการส่งออกนะครับก็มองว่าในอนาคตอาจจะเกิดลำบากแล้วก็ค่าข้าวต่างๆจะแพงมากขึ้นครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราตามข่าวกันต่อนะคะ วันนี้มีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เข้มข้นต้องติดตามกันต่อในเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วเราปิดท้ายกันด้วยภาพจากออสเตรเลียนะคะคุณผู้ชมเป็นภาพของวาฬ Southern ไบรท์ แม่ลูกคู่หนึ่งที่กำลังว่ายน้ำมาประชิดชายฝั่ง ซึ่งภาพแบบนี้เนี่ยพบเห็นได้ไม่บ่อยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญ